โรงเรียนกุดผไทประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายนิยมสุขทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครู และบุคลากรทางการศึกษา สิบหก คน จำนวนนักเรียน สองร้อยยี่สิบ คน วิสัยทัศน์โรงเรียน มีความรู้ คู่คุณธรรม สร้างนวัตกรรม นำเทคโนโลยี ตามวิถีพอเพียง
ด้านนโยบาย โรงเรียนกุดผไทประชาสรรค์ มีการประชุมเพื่อวางแผนกำหนดนโยบาย เป้าหมายที่มุ่งส่งเสริมสภาพแวดล้อมในโรงเรียนตามโครงการ
สอ พอ มอ สุรินทร์
โรงเรียนสวยน่าอยู่ โดยมีปัจจัยสำคัญด้านต่างๆ ดังนี้ บริเวณรั้วทางเข้าโรงเรียนได้ปรับปรุงทาสีทำความสะอาดบริเวณรั้วและทางเข้าโรงเรียนให้มีความสวยงามและมีความปลอดภัย สนามกีฬา มีสนามกีฬาได้มาตรฐานและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ผนังอาคารเรียนมีการทาสีและปรับปรุงให้สวยงาม จัดอาคารเรียนอาคารประกอบสะอาดเป็นระเบียบ จัดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ แลบ และห้องพิเศษสะอาดเป็นระเบียบเป็นไปตามมาตรฐานแต่ละประเภท จัดบริเวณหน้าเสาธง สะอาด เป็นระเบียบ จัดห้องสำนักงาน ห้องพักครูสะอาดเป็นระเบียบ จัดโรงอาหารที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ จุดน้ำดื่มสะอาด จัดห้องผู้บริหารโรงเรียนสะอาดเป็นระเบียบ จัดห้องสมุดสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย บริเวณห้องน้ำห้องสุขาของนักเรียนและครูที่เพียงพอให้ถูกลักษณะ จัดห้องพยาบาลสะอาดเรียบร้อยมีอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา จัดอุปกรณ์ตามมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยอย่างครบถ้วนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีไม้ยืนต้นให้ความร่มรื่น จัดบริเวณโดยรอบภายนอกอาคารร่มรื่น สวยงาม มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับและไม้กระถาง มีการจัดมุมธรรมชาติหรือแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติอันได้แก่ สวนหย่อม แปลงไม้ดอกไม้ประดับ แปลงพืชผักสวนครัว เรือนเพาะ รวมถึงมีป้ายบอกชื่อต้นไม้ ต้นไม้พูดได้ จัดชุดเช็คอินหรือจุดที่แสดงถึงลักษณะเฉพาะของโรงเรียนให้สะอาดและเรียบร้อยอยู่เสมอ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนด้านส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดห้องเรียนธรรมชาติ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียนในยามว่าง หน้าห้องเรียนมีป้ายชื่อห้องเรียนและป้ายชื่อครูที่ปรึกษาทุกห้อง หน้าห้องเรียนมีการตกแต่งอันได้แก่ ป้ายแสดงสมาชิกห้องเรียน ป้ายความรู้ ภายในห้องมีแสงสว่าง อากาศถ่ายเทและไม่มีเสียงรบกวน ภายในห้องเรียนมีสัญลักษณ์ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ภายในห้องเรียนตกแต่งด้วยผลงานนักเรียน มีของใช้ที่จำเป็นประจำห้องเรียนเช่น ที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด จัดชั้นวางของ ตู้ อุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อย จัดให้มีมุมต่างๆภายในห้อง เช่น มุมหนังสือ มุมสบาย มุมความรู้ ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมีรั้วประตูเข้าออกมั่นคงแข็งแรง มีระบบป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงประจำทุกอาคารเรียน มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า ระบบการแจ้งเตือนภัย ให้ความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียน ครู และบุคลากรโรงเรียนจากภัยด้านต่างๆ เช่น ยาเสพติด ความรุนแรง อุบัติเหตุ โรคโควิด สิบเก้า การค้ามนุษย์ตลอดทั้งภัยคุกคามในชีวิตและทรัพย์สิน โรงเรียนได้ดำเนินงาน ระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center โดยประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยสถานศึกษา พร้อมมีคำสั่งมอบหมายหน้าที่คณะกรรมการของระบบได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ กรณีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ประเมินไทยสต็อปโควิด ก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดให้มีครูควบคุมดูแลนักเรียนประจำวัน มีการกำหนดจุดในการรับส่งนักเรียน จัดระบบทางเดินเท้า ทางเดินรถ ทางเชื่อมอาคาร จัดระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขัง มีป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน มีระบบคัดกรองนักเรียนตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีป้ายประชาสัมพันธ์ รณรงค์ตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา การเฝ้าระวังความปลอดภัยทางไซเบอร์ มีป้ายประชาสัมพันธ์ รณรงค์การป้องกันปัญหายาเสพติด บ้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียน กิจกรรมการจัดการขยะอันได้แก่ การคัดแยกขยะ การจัดการขยะอินทรีย์ การรีไซเคิล การจัดกิจกรรมธนาคารขยะ จัดกิจกรรมรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์ลดใช้พลังงาน ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด จัดทรัพยากรน้ำอย่างเหมาะสม จัดให้มีน้ำดื่มน้ำใช้อย่างเพียงพอ ใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีกิจกรรมปลูกต้นไม้และดูแลต้นไม้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการรักษาความสะอาด มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม จัดกิจกรรมสอดแทรกเรื่องสิ่งแวดล้อมในรายวิชาเพิ่มเติม บ้านการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีความรู้ในแนวทางการป้องกันและแก้ปัญหาที่เหมาะสมกับบริบทสังคม ชุมชน โรงเรียน อย่างถ่องแท้ ไม่เพิกเฉยหรือละเลยในการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีจิตสำนึกรักท้องถิ่น ชุมชน โรงเรียน บ้านการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่าย ผู้บริหาร ครู และบุคลากรมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดพื้นที่ในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง หน่วยงานองค์กรภายนอกให้ความร่วมมือส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือในการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม มีหน่วยงานภายนอกมาศึกษาดูงานภายในโรงเรียน